อำนวยอวยพรนะครับ สาธุชนชาวพุทธนะครับที่ร่วมกฐินวัดสว่างบูรพารามสักนิดหนึ่งครับ
สาธุสาธุ ญาติพี่น้องลูกหลานพุทธศาสนิกชน ฤดูแห่งการกฐินนี้ ขออนุโมทนาบุญกับลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้อง ชาวพุทธของเราทุกท่านทุกคนทุกครัวเรือน ที่มีส่วนร่วม ในการทอดกฐินทุกๆวัดทั่วประเทศไทยของเรานี้ จะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไหนก็ตามที่มีส่วนร่วมในกองกฐินนี้ ขอให้ทุกท่าน จงประสบผลสำเร็จมีความสุขความเจริญ อย่าทุกข์อย่ายากอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นมนุษย์สมบัติ ทั้งในปัจจุบันในชาตินี้และสัมปรายภพในภายภาคหน้าความปรารถนานั้น จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จตามความปรารถนาของ ญาติพี่น้องลูกเต้าหล่อหลานชาวพุทธของเราทุกท่านทุกคน พวกเราทั้งหลายตั้งจิตอธิษฐานว่า เราจะขอจนแต่ในชาตินี้ ชาติต่อไปเราจะไม่ขอจนอีกแล้ว ขอ อานิสงส์แห่งการทอดกฐินนี้เป็นบันไดนำชีวิตของท่านให้ สมประสงค์สมปรารถนาจงทุกประการและเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละตลอดไป ในชาวพุทธของเราทั้งประเทศไทยของเราทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทั้งหลานจงอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปขออนุโมทนากับทุกๆท่าน
กับ เตรียมสถานที่ งานกฐินวัดสว่างบูรพารามนะครับอยู่กับหลวงปู่ใหญ่นะครับพระครูสิริภัทรประยุทธ์ หลวงปู่นี่เก้าอี้นี่เป็นจะถวายในองค์กฐินด้วยใช่ไหมครับเลือก
ถวายพระกฐินเจ้าพวกโยมขอเป็นเจ้าภาพ เขาหากันคนละตัว
โอ้ได้เท่าไหร่ครับ
แล้วก็มาถ่าย มาถวายเข้าในกองกฐิน
อ๋อครับ
ใน93ตัว
93 ตัวโอ้ไว้ใช้ในวัดนี่นะครับนะ
ในวัดใช้ เวลาโยมมาทำบุญ ปีใหม่ปฏิบัติธรรม คนขาดีก็ นั่งเสื่อ คนขา ไม่ดีก็นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะไป เพราะว่าทุกวันนี้มันมีแต่คนขา สวยๆงามๆ
ครับ <laughs> อ๋อแล้วมีชุดใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ
ชุดใหญ่มีด้วย
ชุดใหญ่นั้นจะของเขาของ หมอดของตายเขา
ปีนี้ได้ใครเป็นเจ้าภาพกฐินครับ
นั่นเอง
แม่สมควร จันทพิรักษ์นะครับพร้อมลูกหลาน และแม่สมปองเจือจันทึก
แม่สมปองมาร่วม
อ๋อครับ
คณะญาติธรรมของวัดธรรมกายก็มาร่วม เดี๋ยวนี้ยังไม่มีใครจัดให้
ครับก็อยู่กับหลวงปู่ใหญ่นะครับโอ้นี่ มีงานี่เขาเรียกเขาอะไรครับหลวงปู่
โอ้
จำมารีไหมโอ้ มาจากทิเบตไหม
เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละเขาเอามาเขาก็ว่าอย่างนั้นแต่เราไม่รู้ ว่าเขาเอา จะมาถวายแล้วกันเราก็รู้เพียงแค่นี้
ครับ
แต่ว่า มาจากไหนเรา ก็ไม่ชัดแต่เขาก็บอกว่าเขา มาจามรีเขาจามรีมาถวาย แต่จามรีกับเขาจากคนจากทิเบตจากอะไรนั่นแหละ
ครับ
อรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังพันเต พุทธกปานี สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ พุทธกปานี สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ซึ่งน้ำดื่ม ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งน้ำดื่ม พร้อมด้วยของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความรุ่งเรือง ของข้าพเจ้า และญาติของข้าพเจ้า มีครอบครัวของข้าพเจ้าเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญสาธุ
ลูกที่ขีดแม่น
จับ รับ สาธุ ละพรมีความสุขความเจริญเด้อไปใส่กะ จะอดจะอยาก จะทาวาริวหาปูราปาริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวัตนาชีริสนิจังวุตตาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ยกน้ำมาเดินน้ำปีนาอีน้ำที่ได้
ชมเขา บนยกร้องถึงผม
โอ้มีแต่วัยรุ่นเนาะเด็กวัดมีวัยรุ่น มีแต่วัยรุ่น มีแต่เด็กเนาะ โอมกฐินนะครับวัดสว่างบูรพาราม พระครูสิริภัทรประยุทธ์ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าวัดวัดสว่างบูรพาราม เตรียมงานกฐินนะครับวันที่ 19 นะครับ ตอนบ่ายนะครับเริ่มบ่ายโมง มาลูก อุบาสิกาวัดสว่างบูรพารามนะครับกุดผงนะครับ อันนี้